สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดประจำวันที่ สิบสี่ นะครับผมหลุดไปนะครับผม ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ตัวเลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบหก ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับจะมี เก้า สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด หก มีใจอยู่ที่ เก้า เจ็ด และก็ ห้า เก้า มี เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ และก็ เก้า หก สำหรับ เจ็ด นะครับผม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แล้วก็ เจ็ด หก ห้า มี ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ และก็ ห้า หก ห้า หก ห้า เก้า ก็อย่าลืมนะครับผม ชุดเด่นนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด และก็ ห้า ห้า สำหรับ สาม ตัวนะครับผม แอดมินก็จะจับในตารางเป็น หนึ่ง สี่ หก หก เก้า สี่ สี่ เก้าเจ็ดสาม แปดเจ็ดสี่ แปดห้าสาม หนึ่งห้าหก และก็เจ็ดเก้าห้า สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมจะมี เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็ เก้าหก สำหรับเจ็ดมี เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก สำหรับห้านะครับผม ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ ห้าสี่ สายเบิ้ล เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สามตัวนะครับผม หนึ่งสี่หก หกเก้าสี่ แปดเจ็ดสี่ หนึ่งห้าหก แล้วก็ เจ็ดเก้าห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ